ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปราสาทตาเมือนธม ที่นี่ อยู่ในเขตของประเทศไทย ชัดเจน
ท่านแม่ทัพประกาศลั่นนะ ปราสาทตาเมืองธมคือของประเทศไทยนะครับโอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้ชายชาติทหารนี่ ทหารมีไว้ทำไมรู้ยัง ไอพิธามึงรู้ยังทหารมีไว้ทำไม นะ เนี่ยเขาไม่รบกันแล้วเขารบกันด้วยอะไรนะ เขาไม่รบกันด้วยอาวุธแล้วเขารบกันด้วยเศรษฐกิจ นะครับ นี่ไอ้พวกส้มไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลาย นะ เห็นไหมล่ะเนี่ย นะครับเขาจะรบกันแล้วเนี่ย เขาซ้อมนะ ซ้อมเสมือนจริงกันแล้วเนี่ย นะเห็นไหม นะครับเขาเตรียมกำลังพลเตรียมอะไรกันแล้วนี่ถ้าไม่มีทหารนี่จะเกิดอะไรขึ้นมานะ เขมรมันนึกอยากจะเอาอะไรมันก็เอาอะนะ นะครับก็ให้ไอ้พิธามันไปชู3 นิ้วใส่เลย นะเขาไม่รบด้วยเขาไม่รบกันแล้วเพื่อนบ้านเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วนี่ ไม่รบบ้านป้ามึงไงดูสิ นะครับ ด้อยค่าทหารดูถูกทหารต่างๆนานาไอ้พวกส้มไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะ ไอ้พวกพรรคส้มเนี่ยนะฮะ ถึงเวลาก็ทหารมีไว้ทำไมนี่ นะ อะไรนะ เขารบกันเลยเรือประมงกันแล้วนี่ มึงเอาเรือประมงไปรบกับเขมรนี่ นะฮะ เขมรเขาคงจะกลัวมึงหรอก นะครับนี่ความเนี่ยนะไอ้พวกด้อมส้มก็ยังจะเทียอยู่นะไม่รู้เป็นปัญญาอ่อนอะไรนักหนาไอ้พวกด้อมส้ม นะครับ ถ้าไอ้พวกส้ม ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตนี่รับรองได้เสียประเทศให้เขมรแน่ๆนี่ไอ้แดงก็ยังพอทนนะ ไอ้แดงก็ยังพอแหงแล้ว ไอ้แดงนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเชียร์ฮุนเซน นะ ยอมเป็นเบี้ยฮุนเซน นี่ถ้าเกิด ไอ้ส้มขึ้นมาเป็นใหญ่นี่โอ้ยเสียทั้งฮุนเซนเสียทั้งพม่าไอ้มินว่า นะ นะครับ มันได้เอาถึงปราสาท ที่โคราชอ่ะปราสาทพิมายอ่ะนะเดี๋ยวมันก็มาตู่เอาปราสาทพิมายก็ของเขมร เผลอๆมันจะมาเอากรุงเทพด้วย นะ บอกปราสาทอยู่กรุงเทพปราสาทอะไรนะ ปราสาทอะไรที่ ลพบุรีปราสาทลิงอ่ะ มันก็จะเอาให้หมดอ่ะมีปราสาทตรงไหนมันจะเอาให้หมดอ่ะ มันบ้าปราสาทเขมรอ่ะ ดีกรุงเทพไม่มีปราสาท นะเผลอๆมันจะบุรีรัมย์ด้วย นะปราสาทอยู่บุรีรัมย์ก็ของเขมรปราสาทอยู่ โคราชก็ของเขมรปราสาทอยู่ลพบุรี ปางสามยอดก็ของเขมรเอาให้หมดเลยอย่างเงี้ย บุกมาเอาให้หมด เนี่ยเขาถึงได้มีทหารไว้ไง นะครับโอ้โห เนี่ยแหกตาดูถ้าไอพิธานะตามีไว้ทำไมเขาไม่รบกันแล้ว เอาเรือประมงไปรบนี่ดูไว้ นะครับเรือประมงบ้านป้ามึงอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ